ตอนที่ห้า เสร็จความใคร่ พาเพลินพาตัวเองออกมาจากห้องเปลี่ยนชุดที่ใช้เป็นห้องวัดตัวชั่วคราว มือบางยกมือขึ้นจับริมฝีปากมาตลอดทาง เธอรีบลงไปรอที่รถก่อนจะโทรบอกให้ปัทมาตามลงมา หัวใจที่เต้นโครมครามราวกับกองรัว มันช่างขัดกับบุคลิกภายนอกที่อยู่ภายในคราบนางพญา ใช่ว่าเธอจะไม่เคยมีความรัก หรือแม้แต่เรื่องกิจกรรมบนเตียง เธอก็ผ่านมันมาหมดแล้ว นับประสาอะไรกับจูบเด็กน้อยแบบเขาที่ทำเอาเธอเสียอาการเอามาก แล้วไหนจะความลับของเขาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ร่มผ้านั้นอีก เป็นอะไรไปคะ ทำไมรีบกลับมาที่รถแบบนี้ ปัทมาเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับนั่งประจำที่นั่งคนขับ เขาหันมามองพาเพลินที่นั่งตรงเบาะหลังด้วยแววตาสงสัย เปล่า ไม่มีอะไร ไปส่งฉันที่คอนโดเลยนะ ได้ค่ะ เมื่อรถหรูจอดสนิทใต้คอนโด ก่อนที่จะลง พาเพลินก็พูดอะไรบางอย่างกับปัทมา หลังจากที่เธอนั่งเงียบมาตลอดทาง ปัด เธอเคยให้ใครจับตรงนั้นของเธอไหม เฮ้ย ไม่อะ ไม่เคย นายหญิงขยายความให้ชัดกว่านี้หน่อยค่ะ จับแบบไหน ยังไง แล้วนายหญิงไปจับของใครมา ดาราคนนั้นเหรอ สรุปเธอมีมันใช่ไหม ไม่มีอะไรหรอก พอเป็นเรื่องแบบนี้พูดยากจังนะ ขึ้นไปพักกันเถอะ ฉันก็จะขึ้นไปพักแล้วเหมือนกัน ความจริงคือปัทมาก็พักในคอนโดนี้เช่นกัน เธอพักอยู่คนละชั้นกับห้องของพาเพลิน นายหญิงขึ้นไปก่อนเลยค่ะ พอดีปัดต้องไปตรวจงานให้คุณท่านต่อที่ท่าเรือ คุณพ่อใช้เธอไปเสี่ยงอะไรอีกล่ะ เรื่องนี้ปัดอาสาช่วยคุณท่านเอง อย่าไปบ่นคุณท่านเลยนะคะ นายหญิงก็รู้ว่ายิ่งคุณท่านแก่ลง ไอ้พวกคนรุ่นใหม่ก็แข็งข้อใส่ ทำให้คุมยาก ปัทมาชี้แจงให้พาเพลินไปด้วยเหตุผล ก่อนอีกคนจะยอมลงรถเข้าไปในคอนโด เธอก็ขับรถออกมาทันที ด้านวาริน เมื่อตอนที่พาเพลินออกจากห้องไป วารินก็ไม่คิดแม้แต่จะรั้ง เขารีบออกไปเข้าห้องน้ำในห้องทำงานส่วนตัวของไอรินทันที โชคดีที่ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้ เพราะมันคือห้องที่เอาไว้รอให้ไอรินมารับตำแหน่งรองประธานบริษัท วารินหลบเข้าไปอยู่ในห้อง พร้อมล็อกประตูสับเสร็จ ก่อนจะพุ่งตรงเข้าไปในห้องน้ำทันที เขาจัดการถอดเสื้อผ้าและกางเกงออกอย่างร้อนรน ก่อนจะเข้าไปอยู่ในโซนอาบน้ำ พร้อมกับเปิดฝักบัวให้น้ำไหลกระทบผิวกาย หวังดับความรุ่มร้อนให้ลดลง มือหนากอบกำเอ็นร้อนที่ตอนนี้มันแข็งตั้งสู้มือ ก่อนจะค่อยๆลูดเข้าออกเพื่อระบายความปรารถนาในกามอารมณ์ ใบหน้าที่เสียวสะท้านกำลังทรมานแหงนเชิดขึ้นบนเพดานอย่างบิดเบี้ยว เสียงครางเบาหวิวดังออกมาอย่างไม่เต็มเสียงนัก เพราะกลัวใครจะได้ยิน มือหนายังคงทำหน้าที่ได้ดี โดยการรูดเข้าออกจนเริ่มมีอัตราเร็วขึ้นเร็วขึ้น ตามอารมณ์ที่พุ่งทะยาน ยิ่งเมื่อนึกถึงใบหน้าสวยดุ น้ำเสียงดุ ที่แสดงกันมีอำนาจ ติดความเป็นคนเจ้าบงการ กลิ่นกายหอมอ่อนๆที่ยั่วอารมณ์ตอนที่อยู่ใกล้ ร่องเต้านมสวยได้รูปอวบขาวที่อยากจะลองเอาปากบางดูดดึงลิ้นอุ่น แตะลิ้มลองสักครั้ง และสัมผัสหยาบโคลนที่เขาจับมือของเธอคนนั้นมากอบกุมตรงเป้าเมื่อครู่นี้ มันช่างทำให้สติของเขาแทบกระเจิง <sighs> ว่าอยากกระแทกคุณแรงๆเสียจริงๆค่ะ คุณเพลิน เสียงครางยังคงดังออกมาอย่างทรมาน วารินเร่งข้อมือให้เร็วขึ้นราวกับเครื่องสูบเต็มกำลัง ก่อนวารินจะปลดปล่อยน้ำขาวขุ่นออกมาเลอะเต็มผนังและพื้นห้องอาบน้ำ ก่อนจะพาร่างตัวเองยืนพิงผนังห้องน้ำสักครู่อย่างเมื่อยล้า แล้วกลับมาชำระร่างกายตัวเอง พร้อมออกจากห้องนั้นไปด้วยรอยยิ้มอ่อนๆ เคอะเขินกับการกระทำบ้าๆของตัวเองเป็นครั้งแรก บ้าจริงๆเรา คุณพาเพลิน คุณเป็นผู้หญิงคนแรกและคนเดียวเลยนะ ที่ทำให้ฉันคลั่งไคล้จนต้องจัดการความใคร่จนเสร็จแบบนี้ ฉันคงชอบคุณเข้าแล้วจริงๆ คุณพาเพลิน ด้านพาเพลิน ในเวลาตีหนึ่งกว่าแล้ว ร่างบางยังคงนั่งจมอยู่บนเตียงนอนนานนับหลายชั่วโมง ไม่มีท่าทีว่าจะง่วงนอน เพราะเอาแต่นึกถึงเรื่องเมื่อตอนบ่ายที่เกิดขึ้น มันรวดเร็วจนเธอตั้งตัวไม่ติด อาจจะใช่ที่สัญญาที่ทำขึ้นมีระยะเวลาหนึ่งปี เธอกับทางค่ายของดาราสาวจะทำสัญญากันปีต่อปี เมื่อหมดสัญญาค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะต่อสัญญากันอยู่ไหม ซึ่งนับว่าหลังจากนี้เธอต้องเจอหน้าอีกคนบ่อยๆ หลังจากรับอีกคนอยู่ในความดูแลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม ก่อนที่เธอจะเข้านอน ก็ได้เช็คดูตารางงานของอีกคนดูคร่าวๆ ที่ทางไอรินผู้จัดการสาวส่งมาให้ทางไลน์ เลยทำให้เธอได้เห็นตารางงานที่แน่นเอียด ยาวไปจนถึงปีหน้า ถือว่าวารินค่อนข้างได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แบรนด์ต่างๆ ทั้งในและนอก ต่างจับจองรอเซ็นสัญญา คงปฏิเสธไม่ได้ว่าวารินมีใบหน้าที่สวยหวาน แววตาที่ดูซุกซนซ่อนความแสบสันเอาไว้ ภายใต้ใบหน้าที่สวยหวานนั้น ทำให้อีกคนดูมีเสน่ห์น่าหลงใหลได้ไม่ยาก No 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 ฉันไม่ได้ชอบ ไม่ได้สนใจคนโรคจิตแบบนั้น แม้ปากจะพูดออกไปแบบนั้น แต่ในหัวกลับมีแต่ภาพของอีกคน ทั้งรสจูบ ทั้งสัมผัส ทั้งเสียงครางทุ้มต่ำของเขา กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเขา ทำให้เธอแทบเสียสติ ความร้อนวูบวาบเกิดขึ้นทั่วเรือนร่าง เมื่อกำลังคิดถึงเรื่องที่เขาจับมือเธอไปกอบกุมตรงแก่นกายนั้น พอนึกเรื่องนั้นทีไร ไฟแห่งกามอารมณ์ของเธอก็เหมือนถูกปลุกเร้าขึ้นมาได้ไม่ยาก พาเพลินโยน ไอแพด ทิ้งไว้ที่หมอนข้างๆ ก่อนจะดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง เธอรู้ว่าการกระทำหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ณ เวลานี้เธอไม่อาจสนใจอะไรทั้งสิ้น แม้หัวใจจะเต้นตึกตักอย่างแรง กับการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อน มือบางล้วงเข้าไปใต้ร่มผ้า ก่อนจะเกี่ยวแพนตี้ตัวจิ๋วลงไปกองอยู่ปลายเท้า ปลายนิ้วแตะจุดกระสัน กดเน้นหนักเบาสลับกันไปมา เพื่อปลุกน้ำกามให้อาบทั่วกิบอวบอูม นิ้วมือเรียวยาวค่อยๆดันเข้าไปด้านในโพรงแคบร้อนของตัวเอง ที่มีน้ำกามเปียกแฉะชโลมอาบเต็มนิ้วมือ อ้า เสียวจัง ก่อนจะขยับเข้าออกเป็นจังหวะ พร้อมกับงอนิ้วมือให้สัมผัสผนังภายในมากยิ่งขึ้น ลมหายใจร่างบางติดขัดเหมือนขาดอากาศหายใจ เมื่อความเสียวเล่นงานจนร้อนไปทั่วทั้งปลายมือปลายเท้า ร่างบางไม่อยากปล่อยให้ตัวเองได้ทรมานนานจนเกินไป จึงใช้มืออีกข้างที่เหลือบีบเค้นสองเต้าสวยสลับกันไปมา ก่อนจะลากนิ้วมือเรียวลงไปแตะที่น้ำกามที่ไหลออกมาทางโพรงแคบ ใบหน้าเสียวซ่านร้องครางเสียงหวานแทบขาดใจ เมื่อเธอดันจินตนาการเรื่องใต้สะดือกับดาราสาว ถ้าเป็นเขาล่ะ มันจะดีมากแค่ไหนกันนะ กระแทกฉันแรงๆ ฉันไม่ไหวแล้ว ร่างบางเกร็งกระตุกแรงสองสามครั้ง ก่อนจะปลดปล่อยของเหลวออกมา ร่างบางแช่นิ้วไว้อยู่สักพัก รอให้พักหายใจหายคอได้คล่องขึ้น ก่อนจะดึงออกมาแล้วลุกไปทำความสะอาดในห้องน้ำ แล้วเดินกลับมาซุกตัวนอนในผ้าห่มหนาอีกครั้ง โดยปราศจากการใส่แพนตี้ปกปิดเหมือนก่อนหน้านี้ ร่างบางสูดลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆแต่เต็มปอด ก่อนจะหลับตาลงช้าด้วยรอยยิ้มที่ไม่อาจเผยให้ใครได้เห็น อย่างน้อยคืนนี้ ฉันก็นอนหลับได้สักทีนะ เธอทำให้ฉันกลายเป็นคนโรคจิตไปด้วยหรือไงเนี่ย พาเพลิน ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ไปได้นะ ตอนที่หก ช่วยหน่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วารินกลับมาถ่ายซีรีส์ตามปกติ แล้ววันนี้ก็มีงานเลี้ยงฉลองปิดกองซีรีส์ที่ถ่ายกันมายาวนานนับปี ดารานักแสดงและทีมงานต่างพากันมาฉลองในคลับนิสคลับ ที่เป็นโซนทั่วไป ซึ่งเป็นคลับหรูของนิสาเพื่อนสนิทของพาเพลิน และค่ำคืนนี้ไอรินก็ดันติดธุระจึงไม่สามารถตามมาดูแลวารินได้เหมือนอย่างทุกที เหล่านักท่องเที่ยวยามราตรีต่างพากันมองมายังกลุ่มดารานักแสดงหนุ่มสาวด้วยสายตาแห่งความชื่นชมและชื่นชอบ กลุ่มคนหน้าตาดีที่เป็นบุคคลของสาธารณะอยู่แล้วนั้น ย่อมเป็นจุดสนใจคนในคลับได้ไม่ยาก รวมถึงผู้หญิงหน้าเหวี่ยงในห้อง วี วี ไอ พี คนนั้นด้วย พาเพลิน <laughs> มาแบบไม่มีคนดูแลซะด้วย สายตานี่ยั่วดีจัง อ่อยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง พาเพลินที่มองคนด้านล่างที่กำลังสนุกกับการดื่มร่วมกับคนในกลุ่มที่มาด้วยกันนับยี่สิบกว่าคน สายตาของบุคคลที่ชื่อวารินนั้นสุกใสฉายความแวววาวเมื่อแอลกอฮอล์เริ่มออกฤทธิ์แม้เจ้าตัวเขาจะรู้ตัวหรือไม่ หรือตั้งใจที่สายตาแผ่วพราวราวสายตาของคนเจ้าชู้นั้นฉายออกมา และจ้องมองสบตากับคนที่สนทนาด้วยความสนิทสนมนั้น หญิงสาวหน้าสวยที่อายุไล่เลี่ยกัน ตอบรับด้วยรอยยิ้มหวานบาดใจ พร้อมกับการถึงเนื้อถึงตัวของอีกคนอย่างเป็นธรรมชาตินั้น บ้างก็โอบ บ้างก็แตะ ช่างเป็นภาพที่สร้างความรำคาญใจให้แก่พาเพลินอย่างหาเหตุผลไม่ได้ เสียงพ่นลมหายใจแรงดังออกมาจนคนข้างๆหันมามองด้วยความแปลกใจ นิสาสาวสวยเจ้าของขับหรูหันมามองหน้าเพื่อนสาวเชิงตั้งคำถาม ก่อนพาเพลินจะพเยิดหน้าคล้ายกับบุยใบ้ให้อีกคนมองไปยังจุดกลุ่มคนด้านล่าง นั่นมันกลุ่มดารานี่ ว่าแต่แกเป็นอะไรฮะยายเพลิน ไม่ได้เป็นอะไรนี่ ว่าแต่คนดังมาร้านแกขนาดนี้ ไม่ลงไปต้อนรับหน่อยเหรอ ไปสิ เหมือนฉันจะเห็นมีน้องวายด้วยอะ ไม่ไปไม่ได้มีแก <laughs> รู้จักเหรอ ดาราคนที่ชื่อวายนั้นอะ อืม เมื่อก่อนรู้จักเพราะเขาเป็นดารา แต่ตอนนี้รู้จักมากขึ้น เพราะผู้จัดการเขาเป็นรุ่นน้องฉันตอนเรียนต่อโทที่ต่างประเทศอย่ะ อืม คุณไอรินนั่นอะนะ เรื่องภายในครอบครัว คนนอกมักจะไม่รู้ว่าระหว่างวารินและไอริน รวมถึงเจ้าของค่ายมีความสัมพันธ์เช่นใด ดังนั้นนิสาจึงไม่รู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นน้องและดาราในการดูแลอย่างวาริน ว่าพวกเขามีความเกี่ยวข้องกันยังไง ลงไปกับฉันไหม เห็นแกมองบ่อยเกินไปแล้วนะ ว่าแต่นายหญิงพาเพลินกำลังสนใจคนไหนอยู่กันนะ ใช่พระเอกกล้ามโตคนนั้นหรือเปล่า นิสาอดแซวเพื่อนตัวเองไม่ได้ เธอรู้นิสัยพาเพลินดี หากเธอไม่สนใจแล้ว อะไรก็ไม่สามารถดึงดูดความสนใจจากสายตาคู่นั้นได้ ใครกันที่ทำให้แกสนใจอยู่ ฉันก็อยากให้แกเปิดใจรับใครสักคนเข้ามานะ ไม่อยากให้จมปลักอยู่กับความรักในอดีตแบบนี้อีกแล้ว แกควรมีความสุขกับการได้รักใครสักคนสักทียายเพลิน เพ้อเจ้อนะแก เวลาล่วงเลยมาถึงเกือบเที่ยงคืน กลุ่มดาราคนดังเริ่มเหลือคนไม่ถึงครึ่งของการมาครั้งแรกแล้ว วารินที่นั่งดื่มอย่างออกรสออกชาติกับพี่ผู้กำกับและดาราคนอื่นๆอยู่นั้น ก็มีชายหนุ่มตัวสูงใหญ่ ใบหน้าคมเข้มออกไปทางเชื้อสายแขกขาว เดินเข้ามาขอชนแก้วด้วยความสนใจในตัวหญิงสาว สวัสดีครับ ผมไมค์ครับ ขอคุณวายดื่มเป็นเกียรติให้กับผมสักแก้วนะครับ ชายหนุ่มหน้าคมแขกยื่นค็อกเทลสีสวยอำพันให้กับคนตรงหน้า เขายอมรับว่าเขาสนใจในตัวของหญิงสาวคนนี้เอามากๆ อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะ เรารู้จักกันเหรอคะ วารินถามออกไปพร้อมกับมองแก้วค็อกเทลในมือของชายหนุ่มอย่างไม่ไว้ใจนัก ผมรู้จักคุณวายเพราะคุณเป็นดารา แต่คุณไม่รู้จักผมหรอกครับ พอดีผมเป็นนักธุรกิจก็บินไปกลับต่างประเทศบ่อยๆ พอเห็นตัวจริงคุณวายในวันนี้ ผมเลยไม่อยากพลาดโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกับคุณ ไว้ใจผมได้ครับ ไม่มีอะไรใส่ในแก้วเหมือนอย่างในละครหรอก ที่นี่เพื่อนคุณก็มีตั้งเยอะ คุณคิดว่าผมจะทำอะไรแบบนั้นจริงๆหรอครับ เพื่อความสบายใจของคุณ คุณจะแลกแก้วของผมก็ได้นะ ผมยังไม่ได้ดื่ม ชายหนุ่มพยายามพูดแสดงความบริสุทธิ์ใจ วารินเห็นว่าคงไม่มีเรื่องอะไรแบบที่ฝ่ายชายพูด ก็รับแก้วนั้นมาก่อนจะยกจิบเพียงเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรผิดแปลกไปจากนี้ ก็ยกดื่มรวดเดียว เพื่อจะได้จบๆไป และจะได้หนีห่างจากชายแปลกหน้าคนนี้ไปเร็วๆ ในมุมบาร์หน้าเคาน์เตอร์ พาเพลินมองอีกคนตลอดเวลาที่เธอมานั่งอยู่ตรงบาร์นี้ และสิ่งที่อดแปลกใจไปไม่ได้ นั่นก็คือผู้ชายหน้าคมคนนั้นที่เธอก็รู้จัก ไมค์ เพื่อนสนิทและ partner ธุรกิจของสามีเก่าของเธอ หากไมค์อยู่ที่ไทยในตอนนี้ แสดงว่าเควิน ผู้ชายที่เคยเป็นอดีตสามีของเธอนั้นคงอยู่ที่ไทยด้วย ทว่าแววตาที่กำลังดูเคร่งเครียดและโกรธแค้นเมื่อหวนนึกถึงคนเก่านั้น แปรเปลี่ยนเป็นแววตาที่ตื่นตระหนกในทันที เมื่อชายหนุ่มสองคนมานั่งสั่งเครื่องดื่มที่หน้าบาร์ การสนทนาของทั้งคู่ทำให้เธอตั้งใจฟังเพื่อจับประเด็น เมื่อกี้แกเอาอะไรให้นายไปวะ ยาปลุกเซ็กนะสิ <laughs> จริงดิ นายคงสนใจมาก ถึงต้องยอมมอมยาผู้หญิงคนนั้นเลยเหรอวะ แน่นอนสิ เป็นดาราสวยขนาดนั้น ไม่ได้มาเชยชมคงเสียดายแย่ แล้วแกรู้อะไรไหม ว่านายใส่มันลงไปทั้งสองแก้วเลยนะเว้ย คงกะจะเอาจนฟ้าเหลืองว่ะ ยาตัวนี้แรงมากเลยนะเว้ย <laughs> พาเพลินหันไปสังเกตดูวารินอีกที ซึ่งตอนนี้อีกคนก็ทิ้งตัวนั่งลงบนโซฟาแล้ว ใบหน้าขาวเริ่มแดงแจ๋จนอดเป็นห่วงไม่ได้ เธอจึงรีบกดโทรออกไปหาใครบางคนทันที ว่าไงคะนายหญิงพาเพลิน นิสา แกช่วยพาดาราคนนั้นอะ คนที่ชื่อวาย ไปที่รถฉันด่วนเลยตอนนี้ ฉันจะไปรออยู่ในรถ มีอะไร ทำไม เกิดอะไรขึ้น ยังไม่ต้องถามอะไรตอนนี้ ไว้ฉันจะเล่าให้ฟังทีหลัง รีบทำที่ฉันบอกก่อนเลย ด่วนเลยแค่นี้นะ เสียงล้อยางรถยนต์คันหรูบดกับพื้นลานจอดเข้าเทียบที่จอดอย่างร้อนรน พาเพลินหันมองอีกคนที่นั่งมาด้วยในตอนนี้ เริ่มมีเหงื่อผุดออกมาตามไหล่ผม ร่างกายที่กระสับกระส่ายบิดเร้าไปมาเพราะความทรมาน เธอจำเป็นต้องรีบพาอีกคนขึ้นห้องโดยเร็วเพื่อช่วยเหลือ ใคร จะพาไปไหน เสียงพึมพำลอดออกมาอย่างคนพยายามที่จะประคองสติของตัวเองให้ได้ หัวสมองหนักอื้ออึง ราวกับถูกก้อนหินใหญ่กดทับไว้ ถูกใครบางคนประคองให้เดินอย่างทุลักทุเล ว้าย เมื่อประตูถูกเปิดเข้าไป ร่างทั้งสองก็ล้มลงนอนแผ่บนพื้นพรมหนานุ่ม ด้วยที่ร่างกายคนตัวสูงกว่าทิ้งน้ำหนักลง ร่างบางก็ไม่อาจรั้งไว้ไหว ร่างบางนอนทับตัวของอีกคนที่ตอนนี้ดวงตาเบิกกว้าง เมื่อรับรู้ถึงแก่นกายของตนที่กำลังตื่นขึ้น วารินจ้องมองคนที่ทับร่างของเขาอย่างเต็มตา สติสัมปชัญญะเริ่มกลับมา เผลอจ้องมองใบหน้าสวยที่แอบคิดถึงก่อนจะระบายยิ้มอ่อนส่งไปให้ รอยยิ้มที่ดูไร้เดียงสานั้น ร่างบางไม่อาจรับรู้ได้ว่าอีกคนกำลังคิดอะไรอยู่ เป็นอะไร หัวฟาดพื้นเหรอ พาเพลินรีบยันตัวขึ้นก่อนจะใช้มือทั้งสองโอบประคองใบหน้าหวานนั้นเพื่อถามอาการ คุณเพลิน คุณเพลินจริงด้วย คุณเพลิน หึ ช- ช่วยด้วย ช่วยไว้หน่อยนะ ไม่ไหวแล้ว